ค่ะ จริงๆแล้ว ชีเป็นคนที่ไม่กล้ายิ้มค่ะ พอมันยิ้มออกมาแล้วอะค่ะ มันจะมีเหงือกออกมาด้วย อันเนี้ยมันทำให้เราไม่มั่นใจมากๆเลย
น้องชีครับ ตอนนี้เรากำลังไลฟ์ Facebook อยู่นะครับ เมื่อกี้พี่หมอสัมภาษณ์ 2 ท่านแรกไปแล้วนะครับ น้องชีเป็นท่านที่ 3 นะครับ ก็หลังจากเสร็จไลฟ์นี้หมอจะประกาศผลละว่าหมอจะดูแลใครบ้างนะครับ ชีครับ ถ้าเป็นแบบนี้ล่ะ คือการยิ้มเห็นเหงือกแต่ละคนเนี่ยสาเหตุการเกิดจะต่างกัน ซึ่งพี่หมอยังไม่เจอตัวจริงชีเพราะฉะนั้นพี่หมอประเมินไม่ได้ว่ามันเกิดจากอะไรได้บ้าง แต่เชื่อว่ามันน่าจะทำให้ยิ้มเห็นเหงือกหนูดูดีขึ้นได้
ด้วยความที่เราทำงานอยู่ที่บริษัทเอกชน เราก็จะต้องมีไปสังสรรค์กับที่ทำงานบ้างอะไรบ้าง การถ่ายรูปรวมกับเขาอะไรพวกนี้ค่ะ มันก็จะกลายเป็นเราคนเดียวที่เหมือนกับยิ้มไม่เต็มที่อยู่คนเดียวอย่างเงี้ยค่ะ จนทุกคนก็มาถามว่าไม่มีความสุขหรอ เป็นอะไร ทำไมถึงแบบไม่ยิ้มเลยอะไรเงี้ย มันคือความกดดันในระดับหนึ่งในที่ทำงาน มันทำให้เรารู้สึกไม่มั่นใจ คือเราดูวิธีที่จะแก้อันนี้ก็หลายที่เหมือนกันนะคะ ไม่ใช่ว่าไม่ได้ดูวิธีอื่น แล้วก็เสิร์ชไปก็จะแบบมีการตัดเหงือกหรืออะไรพวกนี้ค่ะ แต่ว่าเรารู้สึกว่ามันน่ากลัวไปหน่อย มีรีวิวอยู่รีวิวหนึ่งค่ะ อันนึงจะมีแบบคนที่ยิ้มแล้วก็เห็นเหงือกแบบเราเลย แล้วก็อีกรูปนึงก็คือเขาแบบยิ้มแบบไม่เห็นเหงือกอะไรแล้วอะไรเงี้ย แล้วเราก็รู้สึกว่าอันนี้ดีจัง มันน่าจะตอบโจทย์เราได้ เราก็เลยลองคลิกเข้าไปดูค่ะ ก็เลยเห็นเป็นเพจของ WIND Clinic ค่ะ พอผ่านไปสักพักหนึ่งค่ะ เราก็เห็นว่ามีกิจกรรมที่สามารถเข้าร่วมได้ แล้วก็เป็นกิจกรรมที่มันตอบโจทย์กับเราพอดี ก็เลยเข้าร่วมกิจกรรมดูค่ะ จริงๆค่อนข้างคาดหวังค่ะ เพราะว่า เราอยากเปลี่ยน เราอยากทำให้เรารู้สึกว่าเรามั่นใจขึ้น ความรู้สึกหลังที่ได้ทำไปแล้วนะคะ เรารู้สึกมันคลายความกังวลของเราไปได้แบบเยอะมากๆเลยอะขนาดยังไม่ได้แต่งหน้าแค่ฉีดเสร็จแล้วเรายังรู้สึกว่าดีมากมากแบบมากๆจริงๆค่ะ แค่พูดกับคุณหมอแล้วคุณหมอบอกว่าให้ยิ้มหน่อย ให้ยิ้มใส่กระจกหน่อยอะไรอย่างเงี้ยเรายังรู้สึกว่า มันมั่นใจขึ้นมันดีขึ้นมากๆเลยจริงๆค่ะอย่างเงี้ยดีขึ้นอะดีขึ้นเยอะเลย
ดีไหม ดี
เฮ้ยนี่น้องจะร้องไห้แล้วเนี่ย
โอเค นะครับโอ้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 ไม่เอาไม่เอาร้องอย่าร้องไม่เอา